โอ้พี่ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย Sprunki เนี่ยมันมีแบบซอสมะเขือเทศด้วย <laughs> มัสตาร์ดใช่ไหมล่าสุดที่ผมบอกว่าเวอร์ชันดีที่สุดมะเขือเทศ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ Sprunki Ketchup <laughs> มะเขือเทศ โอ้โห มีจริง โหมดนี้นะครับค่อนข้างเดีย sensitive ใช่ไหมอ่ะถ้าสมมติไม่โอเคเนี่ย หรือว่าช็อกอะไรง่ายๆเนี่ย ออกจากเกมนี้ไปเลย <laughs> มันจะน่ากลัวอะไรขนาดนั้น โอ้ เดี๋ยว โอ้โห <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย jump scare เราซะแล้ว โอ้แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้แล้วดูแต่ละตัว โอ้โห ไม่ได้สร้าง Sprunki เป็นของตัวเองด้วยนะ ไม่ได้สร้างตัวละครไอ้นี่ขี้เกียจหรือเปล่า <laughs> ก็เลยมาอะไรมาเป็นแท่งๆเนี่ย แท่งดำๆ แต่ละตัวก็จะมีหน้าต่างเขาอุ๊ฟใช่ไหมอันนี้อุ๊ฟใช่ไหม <laughs> อันนี้อุ๊ฟ อุ๊ฟหรืออะไร ถ้าอุ๊ฟเนี่ยคือ Roblox อันนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> น่ารักไหมครับ เป็นน่ารักเลยแก ไม่ยุ่งด้วย XD หน้าตาแบบ XD อันนี้คืออะไร <laughs> คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อันนี้คิดว่าท่านผู้ชมคิดว่านี่คืออะไร ใครทายถูกนะครับ เอาไปเลยนะครับ 18 ล้านบาท เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ใช่ครับผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน และก็ไม่มีใครทายถูกด้วย <laughs> เทียนเหรอหรือว่ามีดแบบกลับหลัง ใครจะไปรู้เนี่ย โอ้ หน้าตาบึ้งอุ้ยไอ้เจ้าตัวกลางไม่นะ หน้าตาแกบึ้ง อันนี้เป็น red แน่นอนเลย หน้าตาแบบ อันนี้บึ้งแบบเศร้า อันนี้บึ้งแบบโกรธ อันนี้หน้าตา ตาเล่อันนี้อูฟไมครับ Roblox สิ ไม่ใช่ไมครับอ่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยสิ <laughs> ว่า ซอสมะเขือเทศเนี่ย <laughs> มันคืออะไรเนี่ยแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปกันนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ เอานิ้วเล็กๆนะฮะ กดไปที่กลุ่ม กดไปที่ปุ่ม subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะฮะ ผมขอไม่เยอะนะครับ 78 ล้านล้านไลค์ครับ <laughs> ใครจะกดให้ผมได้เนี่ย ขอบคุณมากเลยนะครับที่กดกันแล้วก็อีกนิดนึงนะฮะ ร้าน Bew PaKorn นะครับ ร้าน Roblox นะครับ มีทุก map ที่กำลังดังอยู่แน่นอนครับ map Fish Roblox Blox Fruits มีหมดเลยนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะฮะ เข้าไปเดินดูกันได้นะครับ ร้าน Bew PaKorn อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ไป เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยซิว่าเจ้ามัสตาร์ด ไม่ใช่ เจ้าซอสมะเขือเทศเนี่ย ketchup เนี่ย มันจะสู้มัสตาร์ดได้หรือเปล่านะ ผมว่าอาจจะยากนะครับ เพราะว่ามัสตาร์ดเนี่ยเก่งเขาเรียกว่าเพลงเขาดีที่สุดในโลกนะ เวอร์ชันนี้ก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากมัสตาร์ดแน่นอน ก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อมะเขือเทศ <laughs> อ่ะมาดูหน่อยสิ จะสู้ได้ไหม ไปครับตัวแรกกับหน้าน่ารัก ยิ้มแย้มแจ่มใสเจ้า orange โอ้แบบโอ้เดี๋ยว <laughs> มาปุ๊บไม่ใช่ orange เป็น red what เจ้าอ๋อเป็นสีแดงเพราะว่า โอ้ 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 ค่อนข้างจะเดือดนะฮะเวอร์ชันนี้ไม่ได้แย่เลยครับอ่ะตอนแรกนะฮะที่ผมคิดว่านะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นเจ้า orange เหมือนเดิมแต่ว่า ketchup นะครับคือซอสมะเขือเทศเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสี แดงนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคเข้าใจถึงเหตุผลมาเพิ่มเติมเจ้า Red โอ้ตาแดงฉ่ำไหมไม่ได้แดงฉ่ำแต่ว่าตาขาวฉ่ำ <laughs> ขาวฉ่ำมีไหม เพิ่มเป็นจังหวะความเร็วเข้ามาครับ เจ้าเลด แต่ว่าเดี๋ยว <laughs> สีตัวกับสีไอ้นี่ไม่เท่ากันนะเนี่ยไอ้นี่สีแดงไอ้นี่สีแบบแดงเลือดหมูอะไรเนี่ยอ่ะช่างมันนะครับ <laughs> เราจะจับผิดกันเลยนะครับเจ้าชิงฉาบมาหน่อยกับเทียนไขโบะ โอ้ โอ้ มีความเคาะแบบรัวเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะเป็นเสียงเบาๆ เดี๋ยวให้ฟังกันนะครับ one two three let's go โอ้โหเป็นนาฬิกาครับ เนี่ย เหมือนนาฬิกาทรายนะฮะ <laughs> เพิ่มเข้ามาหน่อยสิ robot สีแดงนั่น โอ้โอ้ โอ้ <laughs> เจ้า robot เพิ่มความ epic เข้ามาในเพลงนี้นะครับอ่ะใส่เพิ่มเข้าไปเจ้าเสาวันโก โอ้ โอ้โห แล้วเพิ่มจังหวะเจ้าเลดกับ เจ้า orange ครับ ไป one two let's go โอ้โห <laughs> คือค่อนข้างเร้าใจนะครับแต่ว่า2ตัวนี้ผมคิดว่าอาจจะเสียงดังไปหน่อยนะ เหมือน ฝนฟ้าคะนองมากกว่า <laughs> ใช่ไหม โอเคเนี่ยเหมือนฝนฟ้าคะนองเลยอ่ะตัวนี้2ตัวนี้ชอบ robot ดูแล้วเจ้า ทวันโกดูแล้วตัวต่อไปครับมาเพิ่มเติมนะครับตัวนี้เป็นเจ้าตัวอะไรเจ้าเกร โอ้ โอ้ เจ้าเกรเดี๋ยว รู้สึกว่า ในเวอร์ชั่นของมะเขือเทศนะครับเจ้าเกรเนี่ยน่าจะ error แน่เลยครับ เนี่ยรู้สึกว่าพิกเซลเนี่ยแตก หลายส่วนเลยนะ โหเดี๋ยว แล้วเจ้าเกรไม่มีตาด้วยนะครับเป็น เหมือนเป็นช่องแบตเตอรี่มากกว่าช่องที่แบบเหมือนใส่หมวกอยู่ ไม่รู้นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตัวต่อไปครับ โอ้โห เจ้าตัวที่เรียกได้ว่า ขึ้นขึ้นลงลงครับแบตเตอรี่ฟังหน่อยสิ โอ้ โอ้ <laughs> มีความสับสนในใจนะฮะเป็นเพลงที่แบบ happy ก็ไม่ dark ก็ไม่นะครับ เป็นความที่แบบไม่ค่อยเข้าใจ confuse แปลว่าสับสนมากๆนะครับในเนื้อเพลงนี้เจ้าหมีฟ้า โอ้ เป็นคอร์ดกีตาร์ไฟฟ้าครับ โอ้เข้ากันมากนะสองตัวนี้ แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับจะได้เข้าใจนะฮะเบสบางเบสเนี่ยมันค่อนข้างจะได้ยินยากนะครับ ถ้าใส่หูฟังจะได้ยินกันชัดเจนนะฮะ ตัวต่อไปครับโอ้ เจ้าปอกปอกแป๊กแป๊กใส่หมวกแดงๆมา โอ้ นั่นไอ้นี่คืออะไรอ่ะท่านผู้ชม โอ้ดูเบส feel เบสแบบ อลังการมากครับ กรีดการ์ดโอ้กรีดการ์ดโอ้ มีความกรีดเล็กน้อยนะฮะ โอ้ โหอยู่ๆก็ตกใจ <laughs> ออกไปเลยแก มาครับเพิ่มเติมตัวนี้เข้ามานายอำเภอทำไมอยู่ตรงนี้ล่ะ โอ้ โอ้โห มันมาก โอ้โหเมโลดี้เข้ามาเพิ่มเกรเข้าไปหน่อยครับ เบสครับเป็นเบส แล้วก็เจ้าหมีฟ้าครับ กีตาร์ไฟฟ้านั่นเอง โอ้ เซตแรกประมาณนี้นะครับเราดูถึงข้างล่างเลยนะฮะเป็นเจ้านายอำเภอนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเอาออกก่อนแล้วกันนะครับไปเราไปดูเซตต่อไปกันนะครับเจ้านายอำเภอมาต่อครับแล้วก็เซตต่อไป ตัวต่อไปของนายอำเภอนะครับคือตัวอะไรเอ่ย โอ้ <laughs> ต้นไม้ปีศาจ โอ้โหดูเสียง เหมือน SCP มากกว่าแล้วนะตัวนี้ <laughs> เจ้าตัวนี้ล่ะนี่คือตัวอะไร อยู่ข้างในอำเภอโอ้ อยู่ใกล้กันเลยครับดวงอาทิตย์กับต้นไม้ โอ้ <laughs> เจ้าดวงอาทิตย์ครับ อยู่ในซอสมะเขือเทศ รู้สึกว่าโดน คำสาปโดนปีศาจร้ายเข้าไปนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าก็ยังควบคุมความเป็นตัวเองได้อยู่นะฮะถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือไม่น่าจะรอดนะครับเพราะว่าตาเนี่ยแม่เยอะมาแล้วนะครับสีดำน่าจะไม่รอดในเร็วๆนี้นะครับเขาก็รู้ดีนะฮะว่าเขาจะไม่รอดแต่เขาก็ยังคงสู้กับจิตใจของตัวเองนะครับเพื่อจะไม่ให้ปีศาจเนี่ยควบคุมเขานะฮะ โอ้ น่าเศร้ามากไม่เหมือนกับเจ้าต้นไม้ครับโดนกินไปเรียบร้อย โอ้เจ้าม่วง Purple เป็นเครื่องแบบ เหมือน ขิมหรือเปล่าใช่ไหมใครรู้จักบ้างครับเครื่องขิมนะฮะเป็นเครื่องดนตรีไทยสมัยนี้นะครับ ที่เรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยฮิตฮอตกันมากนะครับ แต่สมัยนี้ก็น่าจะมีพวกกีตาร์อะไรอย่างนี้มาแทนนะครับ ไซมอน ไซมอน ในเมื่อนะครับเจ้าดวงอาทิตย์นะครับที่คงกำลังสู้ กับเจ้าซาตานอยู่ในจิตใจนะครับณตอนนั้นเจ้าไซมอนเนี่ย ก็ไม่สามารถสู้ก็ได้อีกแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าดวงอาทิตย์อีกไม่นานนี้นะครับก็อาจจะเป็นเหมือนไซมอนก็ได้นะครับ น่าจะไม่รอดแน่นอนครับ โอ้เจ้า Wenda Wenda โอ้โอ้โอ้ ไปแล้วครับ Wenda ไปทั้งคู่เลย <laughs> ตกใจหมด Wenda โอ้โหเดี๋ยวโอ้โดนโอ้นะโอ้ โอเคเอาคนอื่นมาอยู่เป็นเพื่อนผมหน่อย <laughs> น่ากลัวน่ากลัวมาก โห ไอ้นี่น่ากลัวมาก เดี๋ยวเจ้า Wenda <laughs> ออกไปเลยไป แค่นั้นแหละ <laughs> Wenda โดนเขาเรียกว่าเนี่ยผมโอ้ไม่อยากฟังเสียงเลย <laughs> น่ากลัวมาก โอ้น่าจะโดนเจ้าซาตานหรือว่าเจ้า ปีศาจร้ายเนี่ย นี่เรียกว่าโดนกัดกินไปทั้งหมดเรียบร้อยนะ จิตใจพังแตกสลายแน่นอนโอ้ไม่เดี๋ยวค่อยดูนะ <laughs> มาดูตัวต่อไปก่อนเดี๋ยวค่อยใส่กับเจ้าเกรย์ดีกว่าเผื่อเขาจะแบบกลับมาเป็นคนดีก็ได้เอ้านุ่มเทสดี <laughs> ตาพี่ใหญ่มากเลยพี่ ไปทำอะไรมาเนี่ย ใส่อายไลเนอร์หรือเปล่า <laughs> โอ้แล้วดูเสียงครับ ค่อนข้าง epic นะฮะ ในเวอร์ชันของเจ้า มะเขือเทศนะครับซอสมะเขือเทศ ค่อนข้างทำเพลงมาค่อนข้างที่จะ epic เลยนะฮะ เจ้าพิงค์เจ้าแบ็ค โอ้ <laughs> โอ้โห เหมือนสู้กับบอสนะครับวันนี้ <laughs> เจ้าตัวนี้โอ้คอมพิวเตอร์ What? เพิ่มจังหวะดนตรีเข้ามา <laughs> โอ้โหเดือดมาก ชิงชาบเข้ามาและเป็นอีกตัวหนึ่ง เจ้าเบดเจ้าเกร ยังไม่ได้ใส่ นี่เจ้าเกร เป็นสิ่งที่เรียกว่าเจ้าเบสนะครับจังหวะพร้อมเบส จังหวะพร้อมคอร์ดพร้อมเมโลดี้พร้อมและเบสมาเรียบร้อยไป ยังไม่มีความ epic ขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลดกองเข้าไปอันหนึ่งเลยก็ใส่เจ้าดวงอาทิตย์เข้าไปฮะ น่าจะเพิ่มความเดือดขึ้นมาได้ระดับหนึ่งนะครับ one two let's go ยังครับ ยังไม่ boost เท่าไหร่แต่ว่าเมโลดี้เบาๆของเจ้าดวงอาทิตย์นะครับ <laughs> ทำให้สิ่งที่เรียกว่าเพลงนี้นะครับ มีมิติมากขึ้นนะครับ ต้นไม้ เป็นตัวเสริมครับ ถ้าใส่อะไรจะให้มัน epic บ้าง อ่ะ เจ้าสองตัวนี้ โอ้ <laughs> โอเคนี้ โอ้โห เดี๋ยว แล้วใส่เจ้าเกรมาดีกว่าครับ เพราะว่าขาดเบสนะครับ ตัวนี้ทำให้เพลง epic เรียบร้อยครับ เจ้าไซมอน โอ้ <laughs> แล้วยังมีอีกตัวท่านผู้ชม ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวรับครับท่านผู้ชม ไป one two ขออนุญาตใส่หน่อยแล้วกันนะครับ โอ้ what is that bro? <laughs> แบ็กมาครับ ดูเพลงครับท่านผู้ชม ใส่แบ็กมาเพิ่มความ epic มากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ combo นะครับ และใส่จังหวะเข้ามา2ตัวครับ โอ้ <laughs> ตัวสุดท้ายเจ้าเกรมาเป็นเบสประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเวอร์ชันของซอสมะเขือเทศนั่นเอง <laughs> อะไรมันจะ epic ขนาดนี้ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าซอสมะเขือเทศ ถือว่ายังวัดกับมัสตาร์ดเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เพราะมัสตาร์ดเนี่ยมีเวอร์ชันแบบว่ามีหลายเสียงมากกว่านี้ แต่ว่าตัวนี้ epic ครับ ให้เป็นระดับของการสู้บอสได้เลยครับเพลงนี้ <laughs> เวลาท่านผู้ชมเล่นเกมสู้บอสนะ เกมเพลงทำนองเนี้ยปลุกเร้าจิตใจแบบนี้เนี่ยมีแน่นอนถือว่าทำออกมาได้ดีมากครับ ประมาณนี้แล้วกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสีผม ขอให้ทุกคนนะครับกินข้าวเย็นอย่างอร่อยนะฮะ